สวัสดีนะครับ ก็นี่กับ Crazy Tricks นะครับ ก็ วันนี้อาจจะเห็นสิ่งใหม่นะครับ ว่ามันอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ ก็ ไอคอนใหม่นะครับ วันนี้ก็ออกมาพูดนะครับ เกี่ยวกับ นะครับ วันนี้ อาจจะไม่มี trick อะไรนะครับ ก็วันนี้ขอเป็นสาระนะกันนะครับ อพอดีเรื่องมันเกิดจากว่านะครับ ตัวนี้เราอาจจะเห็น คลิปคลิปหนึ่งนะครับ ผมเป็นคลิปดวลดาบนะครับ ผมซึ่งตัวนี้กำลังแพร่ไปเลยนะครับ ขณะที่ว่านะครับ คนรู้จักผมเนี่ยนะครับ เป็นรุ่นน้องนะครับ เขาไม่ได้อยู่ในวงการนี้ เขาไม่ได้อยู่ใน กลุ่มผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ หรือว่าเขาไม่ได้เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แต่มันดันรู้เรื่องนี้อีกนะครับ ผมก็ดีเข้ามาถามผมนะครับ เข้ามาถามผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าพี่ได้ดูคลิปนี้หรือเปล่า พอดีเห็นว่าพี่ ไปแข่งนี้อยู่ฝึกแบบนี้อยู่นะครับผม ก็เลยเออมาสะกิดคิดนิดนึงว่า ทำไมเรื่องมันถึงได้เป็นอย่างนี้หนอนะฮะ ก็อาจจะพูดให้เราคิดสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราไม่รู้ไม่รู้จุดจุดจุดเริ่มนะครับ แต่มาเห็นจุดจบ แล้วถามว่า ช่วงระหว่างสองช่วงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไร นะครับ เราก็จะมโนส่วนต่างของมันเนี่ยไปตามความคิดของเราเอง ก็เอาง่ายๆว่านะครับ การที่เรา เราไม่ไม่รู้ดีเทล ไม่รู้รายละเอียด ไม่รู้รายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ข้อตกลงของทั้งคู่เนี่ยว่ายังไงนะครับ แต่ถามว่าเรามีสิทธิ์ที่จะพูดแสดงความเห็นออกความเห็นตรงนี้ได้ไหมได้ครับได้มันเป็นโลกโซเชียล คุณทำอย่างนั้นได้แน่นอนนะครับ คุณมีสิทธิ์แสดงความเห็นได้ก็เช่นเดียวกันกับคนอื่นๆเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้อยากจะมาพูดให้ฟังใช่ว่ามันมันคืออะไรยังไงนะครับ แต่ไม่ได้มาเคลียร์นะนะถ้าใครอยากจะทราบรายละเอียด detail ต่างๆ ตอนนี้ก็มีคนลงไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ เราสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้ได้เนี่ยในกลุ่มของ thai Mma club dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับ หรือใครอยากพิมพ์สดเข้าไปเลยก็พิมพ์ไทยธรรมดานี่แหละครับ T H A I M A club dot com นะครับ ก็ คนใน Google เจอเลยนะครับพิมพ์ไทย Mma Club เข้าไปก็กดเข้าไปดูรายละเอียด หรืออยากจะดูใน เฟซด้านหน้าบอผมก็จะแปะไว้ให้ดูนะครับผมว่ารายละเอียดที่แท้จริงเป็นยังไงนะครับ ว่ากลุ่ม ฮูทันล่าทันบูล่านี่คืออะไรนะครับ แล้วการดวลมันเกิดขึ้นยังไงนะครับทำไมมันต้องทำอย่างนี้กันว่าเฮ้ยทำไมอาวุธเป็นอย่างนี้เฮ้ยทำไมดูมันเหมือนลุมกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวทุกคนก็ ที่สนใจก็เข้าไปดูได้นะครับผมแต่เรื่องสำหรับเรื่องที่ข่าวมันเป็นยังไงเกิดการบิดเบือนหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ให้เรานึกง่ายๆสิครับ ถ้าเกิดมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นอาทิเช่นแม่งโรงเรียนกำลังโดนเผาเลยแต่เราไม่ได้ทำนะมีคนบอกว่าเราเผาอัดคลิปเสร็จสับแต่ไม่คือเรากับที่เกิดเหตุเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันไงแต่ว่าคลิปมีรูปเรานั้นนี่เข้าไป เสร็จสับแล้วก็ คลิปโดนปล่อยนะครับ แล้วเรื่องก็ยาวนะครับ ส่วนคนอยู่ในเหตุการณ์เขาก็รู้แหละว่าเราไม่ได้ทำนะครับ อะไรเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปเสพต่อแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Crazy Tricks นะครับ ก็มาพูดเป็นแค่นี้แหละครับผมครับ สวัสดีครับ